มาเพาะเมล็ดนะคะ เป็นเมล็ด F1 นะคะ แตงกวาญี่ปุ่น พันธุ์ Roberto ของเจียไต๋นะคะ อัตราการงอก 100% ดีมากๆเลยค่ะ ใบเลี้ยงออกมาครบเลยค่ะ 3 อาทิตย์นะคะ 3 อาทิตย์กว่าแล้วก็น้องก็มีใบจริงนะคะ ออกมานี่นะคะ น้องโตมากๆแล้วนะคะ ดูสิคะ ยืดมากๆเลย ก็มุกก็เตรียมจะลงปลูกได้แล้วนะคะ ลงปลูกแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ เป็นพันธุ์ Roberto ค่ะ ต้นกล้านะคะ ก็จะอายุประมาณ 3 อาทิตย์กว่านะคะ เนี่ยน้องจะมีใบจริงออกมาแล้วนะคะ ระยะห่างของต้นนะคะ ก็จะประมาณแบบคืบหนึ่งนะคะ คืบ 2 คืบอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วเราก็เอาฟางคลุมไว้นะคะ ค้างมันก็จะเป็นค้างไม้ไผ่นะคะ แล้วก็เอาเนี่ยค่ะ พวกเส้นที่เป็นปลูกผักไม้เลื้อยนะคะ มาขึงไว้